ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้แม่หมีจะมาชวนทำกล้วยหอมทอดแล้วก็มันทอดนะคะมีส่วนผสมแป้งกรอบๆอร่อยนะคะมาดูขั้นตอนการทำวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ สาลีนะคะ แป้งข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ ผงฟูนะคะ น้ำตาลนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็น้ำปูนใสนะคะ ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำเปล่าค่ะ มะพร้าวอบแห้งนะคะ แล้วก็งาขาวนะคะ จากนั้นพักไว้ 15 นาทีนะคะ แล้วนำมาทอดค่ะ จากนั้นพักไว้ 15 นาทีนะคะ ก่อนนำไปทอดค่ะ ระหว่างนี้มาเตรียมกล้วยกับมันนะคะ ค่ะกล้วยหอมทอดของแม่หมีก็เสร็จแล้วนะคะ มาชิมดูกันนะคะว่าอร่อยไหมนะคะ ได้ยินความกรอบของแป้งไหมคะ แป้งกรอบมากๆนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยนะคะสูตรนี้ไปลองทำดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ